กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
ครับเป็นไงครับสวัสดีครับคุณอ้อมคร
สวัสดีค่ะป๋าวันัวานยังหวานอยู่ค่ะ
บ เป็นไงจ้าน่ารักไหมนี่
ขอบพระคุณค่ะของฝากนาวาใช่ไหมคะ
ขอบคุณเรื่องอะไร โอ้ยไม่ใช่ของก็ของฟานาวาก็ให้ไปแล้วไงนี่เตรียมให้คนอื่น
แต่อันนี้ ให้ใครละป๋าจะใครจะมีลูกนี่มีลูกอยู่
ไม่ใช่เตรียมมีหลานเพิ่มมาอีก2 คนแล้วสำหรับวงการ
เหรอ
เดือนที่แล้ววันนี้ป๋าเชิญพ่อแม่มือใหม่มาคุยกับเราตรงนี้เลย
อ๋อเหรอ
คนหนึ่งคือน้ำระพีพัฒน์คนหนึ่งคือยุ้ยญาติเยอะ
อ๋อ
จำได้หรือเปล่า
จำได
เชิญเลยคร้ับนี่
ค่ะ
ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์
โหไม่ชอบลูกด้วย
ให้มา
สวัสดีครับ
และฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะ
นี่ลูกชายลูกสาว
ลูกชายค่ะ
ลูกชายเอาไปนี่เป็นตัวผู้นี่
ฮะ
ไหนเป็นตัวผู้นี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราเป็นตัวเมีย
อันนี้เขาก็ลูกชาย
ลูก ลูกชาย
ผู้ชายครับ
อีกหน่อยก็เป็นลูกสาวได้
เอ้ย เดี๋ยวสิ
จะ
อ้าว
ยังไม่รู้หรอกต้อง
ดีหรือ
อ้าว
ไปรู้อีกที14
ใช่เอาเป็นตัวผู้
อาจจะผู้โอ้ยอันนี้ไว้แขวนอะไรฮะ
นี่แล้ว
เอาไว้ให้มือจับ
ให้เอามือจับไงนี่ไงเด็กเขาเข้าไปมือจับอย่างนี้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงจับอะไรไม่ได้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้พ่อก่อน
เอ้ย น้ำนี่ก็
ได้ลูกชายวันใกล้ๆกันเลย
ค่ะ
ครับ
น้องยุ้ยวันที่อะไหร
วันที่ 9ค่ะ9 สิงหา
9 สิงหา
ผม10ครับ
10 สิงหา
10 สิงหา
ยุ้ยชนะเอาเปิดป้ายครับ
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เกมโชว์
ไม่ใช่เกมโชว์ลูกของคุณยุ้ยชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องลูกทุ่งค่ะ
น้องลูกทุ่ง
นะ
น้องลูกทุ่ง
โอ้ตายน่ารักเนาะลูกทุ่ง
ทุ่ง ว่าทำไม
ทำไมตั้งชื่อนี้อ่ะ
ชื่อลูกทุ่ง
ก็ประมาณว่าบ่งบอกความเป็นตัวตนของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อจริงเลยเหรอชื่อจริงเลยเหรอ
แล้วชื่อจริงชื่อลูกทุ่ง
ชื่อจริงยังค่ะเพราะว่าจะให้พระซะหน่อย
ยัง อ๋อตอนนี้เด็กชายลูกทุ่งไป
อ๋อ
ไปก่อน
ก่อน
ของคุณน้ำล่ะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อโอเชียนครับ
โอเชียน
โอเชียน
มหาสมุทร
มหาสมุทร
อ๋อแบบเขาไงน้ำไง
อ๋อ
น้ำก็อยาก
เพราะดีออกอ่ะ
ให้ชื่อแบบเกี่ยวข้องกับผมเป็นน้ำเหมือนกันมหาสมุทรก็จะเป็นน้ำเหมือนกันแต่ขั้นกว่า
มีชื่อจริงไหม
ชื่อจริงชื่อณพันนพครับ
ฮะ
ณพันนพ
โอ้โห
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าทะเลทั้งเก้า
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
พี่
นักพนม
นี่
โกตีตั้งให้
โกติตั้งให้เหรอ
สวัสดีครับหนูโกติรามบอยนะครับ ชื่อน้องนภันนพเนี่ยมันมาจาก ครั้งหนึ่งหนูเคยอยากจะตั้งชื่อให้กับเด็กคนหนึ่งนะครับแล้วก็มันเหมือนกับ ตอนที่เขาท้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะให้เราดูแลเราก็เตรียมชื่อเตรียมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งอะแต่พอออกมาแล้วทางเนี้ยทางฝั่งคุณแม่เขาทางฝั่งแม่ยายอะไรของเขาอะไรก็ไม่รู้แหละทางญาติเขาบอกว่าคือเขาไม่ให้ตั้งแล้วก็เขาเดี๋ยวเขาดูแลเขาเองนะครับหนูก็เลย เก็บชื่อนี้มานานมากเพราะว่าหนูอยากว่าถ้าหนูมีลูกหนูก็จะตั้งชื่อให้ลูกหนูชื่อว่าน้องนภันนพหนูเชื่อว่ามันเป็นชื่อที่ดีเพราะว่ามันมีนอนเนน พอพานรอเรือสองตัวแล้วก็นอนเนนพอพานนะครับไม่มีสระบังเอิญพอดีเลยน้องนะฮะหลานน้องโอเชียนคือน้ำก็ตั้งชื่อโอเชียนอยู่แล้วแต่หนูบอกว่า เขาคุยกันในไลน์ว่าน้ำบอกว่าพี่ถ้าจะตั้งชื่อลูกเนี่ยจะตั้งชื่ออะไรดีบอกว่าเอาชื่อพี่มาแล้วพี่มีอยู่ชื่อหนึ่งที่พี่อยากให้ถ้าพี่มีลูกพี่ตั้งชื่อลูกพี่ว่าน้องนภันนพ น้องถามว่าน้องน้ำถามว่าแปลว่าอะไรพี่ทะเลทั้งเก้าพอดีเลยโอเชียนก็แปลว่าเหมือนน้ำนะฮะก็เลยมันประจวบเหมาะแล้วบังเอิญปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับปีมะโรงใหญ่ เขาบอกว่าเวลาเด็กเกิดปีนี้อย่าให้มีสระนะครับเวลาตั้งชื่อก็พอดีเลยไม่มีสระมันประจวบเหมาะอะไรกันเช่นนี้นะฮะก็เลยชื่อว่าน้องนภันนพ ชื่อเล่นชื่อน้องโอเชียนครับ
ก็จะเห็นแบบตอนแรกมีหลายชื่อไม่ใช่เหรอเคยคิดไว้หลายชื่อไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
ตอนแรกก็คิดไม่ออกนึกไม่ออกว่าจะตั้งชื่ออะไรดีก็เลยแบบว่า เริ่มตันผมก็เลยแบบว่า
นี่
ลงไปในอินสตาแกรมว่า
มีอินสตาแกรมนะนี่นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ช่วยตั้งชื่อลูกให้หน่อยทั้งชื่อเล่นผู้หญิงชื่อเล่นผู้ชายไม่มีรางวัลให้นะไม่มีรางวัลให้นะ
<laughs> เขาไม่มีลงมา
ก็ออกตัวก่อนไงออกตัวก่อนเดี๋ยวคนเนี่ยแล้วคนก็มาตั้งกันเต็มมันนะผู้หญิงชื่อมอลลี่ชายชื่อนภัส ชื่อจริงรัชชานนท์
น้ำพัด
อืม
อะไรอย่างงี้โอ้มีเยอะนี่หลายคนน้ำมิน
อ๋อแล้วชื่อ
ก็แม่ก็ชื่อ
คืออะไรวะ
ก็แม่เขา
มินตราครับ
อ๋อชื่อน้ำมินมินตาอ๋อ
นั่นมิน
น้ำมินน้ำมิน
น้ำมินน้ำมิน
น้ำมินน่ารักดี
รางวัลไม่มีเลยไม่คิดอ้าว
เออ
อ้าว
ไอ้คนนี้อย่างนี้นะก็ดีนี่คนช่วยกันตั้งเยอะแยะเลย
ครับ
ไหนดูซิน่ารักเชียว
นะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง
อืม
นี่ไง
เออเยอะเลย
ที่ดีการตั้งชื่อลูกแบบนี้ก็ดีนะหมอพระไม่ต้องนั่นแหละตอนหลัง
<laughs>
ชื่อนี้ก็ดีนะชื่อน้ำอุ่น
น้ำอุ่น
ชื่อน้ำอุ่น
ชื่อน้ำอุ่น
เออก็น่ารักดีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาย้อนวันวานช่วงเวลาของความประทับใจณวินาทีครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าลูกแล้วก็ความเป็นพ่อกับแม่ครั้งแรกช่วงหน้าค่ะ
กำเนิดเจ้ามาด้วยความรักยิ่งใหญ่ เจ้าคือแก้วตาดวงใจ